สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน นะคะ เราพามาชมบ้านสไตล์โมเดิร์นนะคะ มาแบบโคกหนองนาด้วยนะคะ จัดทำไว้อย่างลงตัวค่ะ เหมาะแก่การพักผ่อนนะคะ พื้นที่กว้างๆ บรรยากาศดีๆนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ สามารถต่อยอดเป็นธุรกิจก็ได้นะคะ ทุกท่าน พื้นที่ปลอดโปร่งนะคะ วิวธรรมชาติ เนื้อที่ 1 ไร่ 2 งาน 81 ตารางวาค่ะ ตัวบ้านมีขนาด 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง 1 ห้องครัว และมีระเบียงนะคะ มีบ้านพักคนงานให้อีก 1 หลังค่ะ ขนาด 1 ห้องนอนและ 1 ห้องโถงนะคะ มีบ้านต้นไม้ไว้สำหรับชมวิวสวยๆด้วยค่ะทุกท่าน เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดงนะคะ พื้นที่ใช้สอย 130 ตารางเมตรค่ะ 2 ห้องนอน 1 ห้องโถง วิวนา มีห้องน้ำ มีห้องครัว ในตัวบ้านเลยนะคะทุกท่าน ห้องครัวนะคะ มีของแถมให้ด้วยค่ะ มากมายแบบพร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะคะ แถมแอร์ 12,000 BTU แถมเตียง แถมฟูกที่นอน ม่านมูรี ครัว เตา ไมโครเวฟ ห้องน้ำ เครื่องอาบน้ำอุ่น ตู้เย็น 5.5 คิว ปั๊มน้ำ โต๊ะทานอาหาร ทีวี พัดลมนะคะ มีบ้านต้นไม้ด้วยค่ะ และบ้านมาพักทีมงานนะคะ ราคาบ้านหลังนี้นะคะ 1,500,000 บาทค่ะทุกท่าน แปลงนี้นะคะ อยู่ที่บ้านหนองขี้แต้ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา ท่านใดสนใจติดต่อนัดชมพื้นที่จริง ติดต่อผู้ขายเพื่อสอบถามเพิ่มเติมกันก่อนตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลย JK โนแนะนำเพียงข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ JK โนไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ